คุณพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่ซ้อนลอน พวงข้า ปานมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ ถวายเพื่อสุขี จงปราณีปวงข้า เถิด
บ่ได้บอกหนึ่งสองสามคนเลย โอ้ นะครับมี เวลาอยู่สองวินาทีนะครับถ่ายภาพนะครับ
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สุปฏิปันโน
ญาติญาติพี่น้องนะครับทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่หลวงปู่อ่อน
ภะคะวะโต สา
นะครับจันทวังโสนะครับ
วก สังโฆ
ผู้ละสังขารไปแล้วนะครับ
สังฆังนะมา มิ
เมื่อวานนี้ชาปนกิจศพนะครับวันนี้ก็นำเอาอัฐิของหลวงปู่นะครับมา
ม ยั งภั นเต
ชาปนกิจนะครับ
วิสุงรักขณ ทายะ ติสรเนนะสา ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จามา ตติยมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จามา
ญาติโยมทั้งหลายทุกๆฝ่ายเด้อ จากนี้ไปสำรวมกายสำรวมวาจาให้สงบ แล้วก็น้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันพิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอม แล้วก็มีความสุขตราบเท่าชรา
ขอความเมตตาบอกชาตรีบันทึกเสียงวิดีโอให้ผมเนี่ยนะบันทึก
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา
เสียงให้เนี่ยผมโทรศัพท์มาวันทาง ทางหลวงตาบ่ธรรมะ
สัมมาสัมพุทธเจ้า
แล้วหูจักเพิ่นหูจักอยู่
ตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม
บันทึกเสียง
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัม ปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิติตัง
สาธุ อามะพันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
ต่อไป ทอดผ้าไตรบังสุกุล พอสมพรมาไว้บ่เออบ่ไหวก็นั่งอยู่บนเด้อสามตัวเอาเด้อ
ญาติพี่น้องนะครับจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่หลวงปู่อ่อนนะครับ จนฺทวํโสนะครับ
สมควร พอสมพรแม่ประมวลแม่ลำดวนเนาะสลับวนเนี่ย
ที่ ฌาปนกิจศพไปเมื่อวานนี้นะครับ
สละอินแม่อยู่พินแม่พอสุทินนะครับ ที่พอไว้นะเมื่อกี้เจ้าเออลัง เกิดเป็น เครื่องนุ่งห่มมันเป็นทิพย์สำเร็จประโยชน์แก่ญาติญาติของเราเด้อเอาสาธุกันแล้วก็ วางพร้อมกันเด้อหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
วางพร้อมกันแต่คนละครั้งนะครับ
เอาไปพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้พิจารณาปลงธรรมสังเวช ทุกชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแม้ตัวเราท่านทั้งหลาย ก็ใบหน้าไปสู่ความตายทุกขณะเพราะฉะนั้นพุทธวงศ์จึงตรัสให้เราท่านทั้งหลาย เป็นผู้ไม่ประมาท หมั่นสั่งสมอบรมคุณงามความดีจะได้เป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อานิจจาวัตสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุสันติ เตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามารันติจา มาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามินาติเมเอตสังสโย
สาธุพร้อมกันดังๆ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
ห่อผ้าไตรให้เด้อจะได้ถวายภัตตาหารเกิดเป็นข้าวน้ำโภชนาหารอันเป็นทิพย์ ผ้าไตรจีวรนั้นเป็นส่วนของเครื่องนุ่งห่มจะได้เกิดเป็นเครื่องอาภรณ์ นะอันเป็นทิพย์สำเร็จประโยชน์แก่ญาติญาติผู้ล่วงลับไปอนุโมทนาพระอดิเทพญาณวโร อุทิศถวายหลวงปู่อ่อนจันทร์ในหนึ่งร้อยบาท พระมหาพงษ์รัพพีวิสุทธิสโรเปรียญธรรมเก้าประโยคสร้างตึกสงฆ์อาพาธหนึ่งร้อยบาท คณะลูกหลานหลวงปู่อ่อนจันทร์จันทวังโส สร้าง ตึกสงฆ์อาพาธธนาคารโลหิต โดย คุณพ่อสมพรสมพงษ์พัฒน์พร้อมลูกลูกหลานหลาน ญาติญาติ นะของหลวงปู่อ่อนจันทร์จันทวังโสทุกท่านทุกคนรวมน้ำจิตน้ำใจในนอสร้างตึกสงฆ์อาพาธธนาคารโลหิต ห้าพันบาทสาธุการพร้อมกันเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง
สุทินา
วัตเมธานั
วาตเมธานัง
ง ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธั
ปาริสุทธ
ง นิพพานั
ัง นิพพานัง
ง ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหต
อิมั
ุ อิมัง
ง สุภพยัญชนะสัมปันนั
สุปะพยัญชนะสัมปันนัง
ง สาลีนั
สาลีนัง
ง โอทนั
โอทนัง
ง โอท กังวรัง
อุท กังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
โบเชมา
โอเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาล
แห่งีข้าวสาลี
พร้อมทั้งแกงกาบ
พร้อมทั้งแกงกาบ
และน้ำอันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
จับเครื่องไทยทานเด้อ เอาไว้ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
มาตกาภัตตานิ
มาตกาภัตตานิ
สะปริวาราน
สะปิริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมาน
อิมานิ
ิ มาตกาภัตตานิ
มาตกาภัตตานิ
สะปริวาราน
สะปิริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาต
ุ อัมหากันเจวะ
ุ อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิต
อาทินันจา
ุ อาทินันจา
ยาตกานั
ญาตกานัง
ง กาลกตานั
กาลกตา
ง สัพพสัตตานั
นัง สัพพสัตตานัง
ง ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มาตกรรมภัตตาหาร
มาตกาภัตตาหาร
ผ้าไตรจีว
ผ้าไตรจีวร
ร จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดจงรั
โปรดจงร
บ มาตกรรมภัตตาหาร
ับ มาตกาภัตตาหาร
ผ้าไตรจีวร
ผ้า ไตรจีวร
จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ
และป่ระโยชน์สุขอย่างยิ่ง
ง คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวรรค์
สุขในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศ
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ล ถวายแด่
ถวายแด่
หลวงปู่อ่อนจ
หลวังปู่อ่อนจ
นทร์ จันทวังโส
ันทร์ จันทวังโส
เป็นต
เป็นต้น
้นพร้อมทั้งบุรพาจารย์เจ้าทั้งหลาย
พร้อมทั้งบุรพาจารย์เจ้าทั้งหลาย
และขออุทิศให
และข้ออุทิศให
คุณแม่นาง
้ คุณแม่นาง
สมพงษ์พา
สมพงษ์ภาค
ช คุณพ่อทา
คุณพ่อทา
แม่รุนตาลุวาน
แม่ลุนตะลุวาน
พ่อสนแม่สุมนทา
พ่อสมแม่สุมนทา
สมพงษ์พาช
สมพงษ์ภาค
พ่อสวานแม่หวานแสงกล้า
พ่อสวานแม่หวานแสงกล้า
พ่อน้อยสมโช
พ่อน้อยสมโชค
ค พ่อทาแม่จันด
พ่อีทาแม่จันดี
พงวงซ้าย
พงวงซ้าย
แม่ชมในนิคมปูนผล
แม่ชมนายนิคมบุญผล
แม่สะอาดขันอาสา
แม่สะอาดขันอาสา
แม่สานิตสิงงาม
แม่สานิสิงหา
พ่อมากแม่หนูเลี่ยมสมคว
พ่อมากแม่หนูเลี้ยงสมควร
ร นายปิยพลกองดวง
นายปิยพลกองดวง
เป็นต้นบิดามารดา
เป็นต้น บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหา
ญาติสนิทมิตรสหาย
ย ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ด
ที่ล่วงีลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ด
ที่ยังีมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพาช
พร้อมทั้งบุรพาชน
น บุรพาจารย์
บุรพาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเว
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ร ตลอดถึงสรรพ สัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของ
การให้สิ่งของ
ขอจงให้สำเร
ขอจ็งให้สำเร็จ
จ ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะขาย
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโย โห ตุ
สาธุ
ยกภัตตาหารถวายเด้อ อันมาจับน้ำกันเด้อเขามาน้ำกันนี่มา ถวายถึงเบิดนะถึงภัตตาหารถึงผ้าไตรมา เออ ยกเข้ามาหมอนเข้ามา
เป็นนักคุณได้บ่
เอาพร้อมกันเด้อหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาน้ำดื่มเด้อบัดนี้เด้อ มายกมาโหลดมามีแต่คุณนมๆดอก
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่หลวงปู่อ่อนนะครับ จนฺทวํโสนะครับที่ ชาปนกิจศพไปเมื่อวานนี้นะครับนี่ญาติญาติพี่น้องลูกหลานนะครับ
กินต้นต้นมาพี่มา กิน
หลวงปู่ท่านทำบุญมาสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับแต่ว่าลูกหลานก็อยากจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้อีกนะครับ
เอาเตรียมสาธุการพร้อมกันเด้ อหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโห